我らが今成敗いたした。
ก็มาถึงตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด แล้วนะครับสำหรับ One Piece ซีซั่นที่ ยี่สิบ ภาควาโนะคุนิโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าการกลับมาของโชกุนแคว้นวาโนะโคสึกิโมโมโนสุเกะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ในขณะที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงกำลังเดินออกมาจากกลุ่มควันนะครับเหล่าผู้คนก็พากันแตกตื่นและก็หนีกันยกใหญ่เพราะคิดว่าเป็นพวกของไคโด แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งตะโกนบอกกับผู้คนว่าให้หยุดวิ่งก่อน คนพวกนี้ไม่ใช่พวกของไคโดเพราะไคโดนั้นไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเมื่อผู้คนพากันหยุดวิ่งนะครับชายคนนั้นก็บอกว่ามังกรตัวเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่ไคโด ซึ่งก็ทำเอาผู้คนนั้นพากันสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าถ้ามังกรตัวนั้นไม่ใช่ไคโดแล้วมันคืออะไร มีมังกรสองตัวอย่างนั้นหรอเดี๋ยวเมื่อโคชิโร่กับคูมุราสกิเดินมานะครับพวกเขาก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมท่านคูมุราสกิถึงยังไม่ตายคิเนมอนที่อยู่ในกลุ่มควันนะครับก็บอกว่าสองคนนั้นมีชื่อเสียงจริงๆ แต่ว่าเรื่องของพวกเขานั้นไม่รู้ว่าผู้คนจะยังจำกันได้หรือเปล่า แต่เมื่อควันจางหายไปนะครับผู้คนก็ได้เห็นกลุ่มเก้าปอกดาบแดงตัวเป็นๆซึ่งก็ทำเอาผู้คนต่างก็พากันตกตะลึงกันยกใหญ่นะครับเพราะพวกเขานั้นจำได้นะครับว่ากลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นถูกเผาไปพร้อมกับปราสาทโอเด้งไปแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน จากนั้นโคชิโร่ก็บอกกับทุกคนนะครับว่าสมญาโคชิโร่จอมสับประงกนั้นเป็นแค่นามที่ใช้แฝงตัว นามที่แท้จริงของเขาก็คือเดนจิโร่แห่งกลุ่มเก้าปอกดาบแดง เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับผู้คนต่างก็พากันดีใจกันยกใหญ่ที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นกลับมาแล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างที่โทคิเคยพูดเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ จากนั้นพวกเขาก็เตรียมฉายภาพเพื่อถ่ายทอดสดให้ทุกเมืองได้รับรู้นะครับ ซึ่งพอเมืองหลวงทำการถ่ายทอดนะครับ ผู้คนก็ต่างก็รีบมาดูและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยามาโตะนะครับ ซึ่งเขาได้บอกกับกลุ่มหมวกฟางว่าเขาคือลูกชายของไคโด ซึ่งก็ทำเอาพวกเขานั้นตกใจกันยกใหญ่เพราะคิดว่ายามาโตะน่าจะมาต่อสู้ แต่ยามาโตะก็บอกว่าเขานั้นไม่ใช่ศัตรูนะครับ จากนั้นยามาโตะก็เล่าให้พวกกลุ่มหมวกฟางฟังว่าได้ตามข่าวพวกเขาจากหนังสือพิมพ์มาตลอดเลย ซึ่งเมื่อได้ยินว่ายามาโตะเป็นลูกชายของไคโดนะครับ ซันจิก็รีบวิ่งมาหานามิ และบอกว่าเขาจะปกป้องเธอเอง แต่แล้วยามาโตะก็บอกว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกัน เพราะจากนี้ไปเขาจะขึ้นเรือไปกับกลุ่มหมวกฟางด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นซันจิและบุ๊กก็โล่งใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ยามาโตะจะมาเป็นพรรคพวกของเขา ซึ่งนิโคโรบินก็บอกว่าเป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นจินเบก็บอกว่าถ้ากัปตันไม่ได้ประกาศด้วยตนเอง เขาก็ยอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้ ซึ่งยามาโตะก็บอกว่าเรื่องนั้นมันก็จริง จากนั้นยามาโตะก็หันไปดูลูฟี่ที่กำลังนอนให้ชอปเปอร์นั้นรักษาอยู่ แล้วก็บอกว่าการต่อสู้ของลูฟี่นั้นรู้สึกเร้าใจแล้วก็สุดยอดมากๆเลย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกลูกน้องของไคโดนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกมันกำลังคิดจะพากันหนี แต่แล้วยามาโตะก็โผล่มาและบอกว่าใครอนุญาตให้หนีนะครับ ซึ่งพวกมันก็บอกกับยามาโตะว่าไม่อยากจะไปเป็นทาสนะครับ ยามาโตะจึงบอกให้พวกมันนั้นหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นเขาจะลงไปจัดการพวกมัน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่การถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งพวกเขากำลังดูกลุ่มก้าวปอกดาบแดงนั้นกำลังนั่งคุกเข่าต้อนรับใครบางคนอยู่ ซึ่งทุกคนต่างก็พากันสงสัยนะครับว่าพวกเขาคุกเข่าให้กับใคร และใครที่กำลังเดินออกมาจากกลุ่มควันนั่น เมื่อมาถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเดาออกใช่ไหมล่ะครับว่าคนคนนี้ก็คือโมโมโนสุเกะในร่างมนุษย์ตอนโตนั่นเอง จากนั้นโมโมโนสุเกะก็พูดกับประชาชนว่าตั้งแต่พ่อของเขาโคสุกิโอเด้งได้ตายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ต้องขอบคุณทุกคนที่อดทนและสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ และเทศกาลแห่งไฟจะไม่สิ้นสุด ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปทุกคนจะค้าขายได้อย่างอิสระ โรงงานจะไม่ปล่อยสารพิษที่ทำลายแผ่นดินอีกต่อไป และแคว้นวาโนะก็จะไม่มีแรงงานทาสทุกคนจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของโมโมโนสุเกะนะครับทามะก็ได้นึกย้อนถึงอดีตตอนที่เสียพ่อแม่ไปจากการเป็นแรงงานทาสทำให้ช่วงชีวิตวัยเด็กของเธอนั้นต้องพบกับความลำบากและหาเลี้ยงตัวเองด้วยการขายหมวกสานและมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ฝนกำลังตกทามะก็ได้พบกับเทนงูยามะซึ่งเทนงูยามะก็รู้นะครับว่าทามะนั้นเป็นเด็กกำพร้าจึงบอกให้เธอนั้นอดทนอีกหน่อยเพราะอีกไม่กี่ปีเหล่าซามูไรผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลโคสึกิก็จะกลับมาและวันที่พวกยักษ์มารถูกกำจัดก็ต้องมาถึงแน่ๆซึ่งทามะก็บอกว่าเธอเชื่อเทนงูยามะว่าพวกโคสึกิจะเอาชนะพวกยักษ์มารได้และเธอจะอดทนจนกว่าจะถึงวันนั้นจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนะครับซึ่งทามะก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความปลาบปลื้มและนึกถึงคำพูดของลูฟี่ซึ่งลูฟี่เคยให้สัญญากับเธอเอาไว้ว่าตอนที่พวกเขาไปจากแคว้นนี้ที่นี่ก็จะเป็นแคว้นที่เธอได้มีข้าวกินจนอิ่มท้องจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่โมโมโนสุเกะที่กำลังกล่าวกับประชาชนว่าการกดขี่ของโอโรจิและชีวิตที่ต้องศิโรราบต่อไคโดนั้นได้จบสิ้นลงแล้วจากนั้นโมโมโนสุเกะก็ชักดาบออกมาและบอกว่าพวกพ้องที่เขาพบที่ท้องทะเลได้ร่วมกันต่อสู้ที่เกาะโอนิกาชิมะซึ่งตอนนี้ไคโดและกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรกับความชั่วร้ายที่ทำลายแคว้นแห่งนี้บัดนี้พวกเขาได้กำจัดทิ้งไปแล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นประชาชนก็พากันยินดีและปลาบปลื้มกันทั่วหน้านะครับเพราะชีวิตที่เหมือนตกอยู่ในนรกได้จบสิ้นลงแล้วจากนั้นโมโมโนสุเกะก็คิดไม่ออกนะครับว่าจะพูดอะไรต่อดีจึงได้กระซิบถามคิเนมอนว่าจะทำยังไงต่อดีซึ่งคิเนมอนก็บอกให้เขานั้นอวดบารมีให้เต็มที่ไปเลยโมโมโนสุเกะจึงบอกกับทุกคนว่าชื่อที่ท่านพ่อของเขาได้ตั้งให้มีความหมายว่าผู้ไร้เทียมทานในใต้หล้าและเขาเชื่อว่าพื้นแผ่นดินที่เคยแห้งแล้งจะกลายเป็นสวรรค์บนดินเพราะฉะนั้นเขาจึงอยากขอยืมพลังจากทุกคนและจากนี้ไปโคสึกิโมโมโนสุเกะจะปกครองแคว้นวาโนะเองซึ่งตอนนี้เราก็จะได้เห็นใบหน้าตอนโตของโมโมโนสุเกะแล้วนะครับเมื่อโมโมโนสุเกะกล่าวจบนะครับพวกกลุ่มก้าวปอกดาบแดงรวมถึงฮิโยริก็พากันหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลาบปลื้มปิติยินดีซึ่งโมโมโนสุเกะก็พูดในใจว่าเขาจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับท่านแม่ของเขาและเขาจะไล่ตามแผ่นหลังของท่านพ่อของเขาให้ได้จากนั้นเหล่าประชาชนต่างก็พากันโห่ร้องและเฉลิมฉลองที่ตระกูลโชกุนที่แท้จริงนั้นหวนกลับคืนมาแล้วซึ่งพวกเขานั้นรอมานานเหลือเกินและแล้วโชกุนผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นวาโนะที่มีชื่อเสียงระบือไกลโคสึกิโมโมโนสุเกะก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วจากนั้นเนื้อหาในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ